91รู้ทันรู้ทาง
เช่นเคยนะครับวันนี้นะท่านรองเชิดช่อเชื้อสมบูรณ์นะครับท่านรองนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเดินทางมาพร้อมกับทนายอิทธิพลชินธาดาพงศ์จากทางสำนักจากทางด้านของ
ค่ะ สมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะ
สมาคมทนายความแห่งประเทศไทย นะครับสวัสดีทั้งสองท่านด้วยครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อวานนี้เราต่อเนื่องกันนะฮะเรื่องของประเด็นการเกณฑ์ทหารนะครับคุณอิทธิพลนะ
ค่ะ อืม
ครับ
แหมโดยเฉพาะที่เราค้างกันไว้
ค่ะ
เรื่องของมิจฉาชีพ
ค่ะ
อืม
มาที่มักจะแอบแฝงเข้ามาทำให้เราหลงเชื่อ
อืม
นะครับว่ามาหลอกล่อว่าบุตรหลานของคุณไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารอะไรครับ
ครับ
นะ
มาหลายรูปแบบมาก
ค่ะ
ครับ
นะครับวันนี้มาขยายความเพิ่มเติมกันนะครับคุณอิทธิพลครับ
ได้ครับคุณวิทยาครับจากเมื่อวานที่เราฝากกันเอาไว้นะครับหลายคนก็สอบถามมานะครับเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
ค่ะ
นะครับอย่างบางคนเนี่ยที่บอกว่าลูกเรียนรดแล้ว
ครับ
อืม
นะครับจะทำอย่างไรดีนะครับเมื่อมีการเปิดเกณฑ์ทหารนะครับ
สงสัยว่าจะต้องเป็น ทหารอีกหรือเปล่านะค่ะ
ใช่ครับตรงนี้เนี่ยเมื่อเรียนรดแล้วเนี่ยจะมีเอกสารตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าสด
สด8
ค่ะ
8นะครับซึ่งถ้าหากว่าเรียนตามหลักสูตรของกระทรวงกลาโหมก็คือเรียนรดครบ3ปี
ครับ
ค่ะ
นะครับนำหลักฐานตัวนี้นะครับเมื่อเขามีการตรวจเลือกนะครับทหารกองประจำการ
อืม
นะครับคุณแม่ก็นำเอกสารตัวนี้นะครับไป ทำการเลือกนะครับตรวจเลือกการเกณฑ์ทหารก็จะ ทำให้นักศึกษาที่เรียนรดแล้วนะครับปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทหนึ่งนะครับก็คือไม่ต้องเข้ารับราชการทหารในการเกณฑ์ทหารครั้งนั้นนะครับ
อ๋อต้องนำใบสด8เนี่ยไปที่นะครับจุดที่เขารับเลือกตั้งขออภัยจุดเกณฑ์ทหารนั่นแหละ
อ่า ถูกต้องครับ
นะครับ
แต่ว่าวันนี้มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับซึ่งแตกต่างกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็คือเมื่อหลังจากเกณฑ์ทหารไปแล้ว นะครับบางครั้งเนี่ยมีสาวประเภท2
ที่เรา
นะครับ
จะได้ยินข่าวบ่อยๆ
ใช่ใช่ครับไปตรวจเลือกของการเกณฑ์ทหาร
ครับ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเมื่อหลังจากเลิกการเกณฑ์ทหารแล้วเนี่ยเขาได้เอกสารที่บอกว่าไม่ต้องเป็นทหารคือสด 43นะครับตัวนี้เนี่ยบางครั้งในบางพื้นที่เนี่ยมีการระบุว่า
ครับ
คนที่เป็นสาวประเภท2เนี่ยมีอาการเป็นโรคจิตถาวร
อ๋อเคยได้ยินอยู่ฮะ
นะครับถึง
ฟังแล้ว
อ่าฮะ
อาจจะไม่ค่อยสบายใจมากนัก
น่ากลัว
ใช่ใช่
นะคะ
น่ากลัวนะครับ
ซึ่ง
คือบทบันทึกที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะฮะอืม
ใช่ครับซึ่งข้อความในเอกสารตัวนี้
ครับ
นะครับมันส่งผลกระทบต่อ สาวประเภท2คนหนึ่ง
คนนั้นนะ
อ่าค่ะ
นะครับเรามีเรื่องราวกันนะครับก็คือเขาไม่สามารถนำเอกสารตัวนี้เนี่ยไปทำพาสปอร์ต
ค่ะ อื
ครับ
นะครับมีปัญหารวมถึงการเข้ารับราชการต่างๆการเป็นลูกจ้างหรือว่าการทำงานในอนาคต
ม ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับจึง มาร้องเรียนกับทางกองทัพบก
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการแก้ไขภายหลัง
อ่
อืม
นะครับ
า
ให้ระบุเป็น
คือให้เปลี่ยนใหม่
บุคคลใช่ครับเป็นบุคคลประเภทที่2ประเภทที่3
เปลี่ยนการระบุ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สำหรับคนที่กำลังจะเดินเข้าไปเกณฑ์ทหาร
อ่า
นะครับว่าควรระบุให้ถูกต้อง
ค่ะ
โอ้
นะครับถ้าหากคุณมีกรณีแบบนี้ก็ควรจะระบุเป็นคนที่ประเภท2นะครับก็คือร่างกายที่เห็นได้ชัดว่าไม่สมบูรณ์ดีเหมือนประเภทที่1
ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ทุกพลภาพ
อ่า
ประเภทที่หนึ่งเดี๋ยวต้องขยายความนิดนึงก็คือเหมือนกับคนที่แบบพอไปเกณฑ์แล้วเนี่ยคุณแจน
ค่ะ
ก็คือสมบูรณ์แบบ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
หน้าอกได้ส่วนสูงได้น้ำหนักได้อันนี้ก็คือ
ค่ะ
D1 ประเภทหนึ่งอะนะครับนะที่เราเป็นศัพท์ของการเกณฑ์ทหารนะฮะท่านรองนะที่เราเคยได้ยินกันอยู่
ถูกต้องครับ
ครับ
นะครับคุณอิทธิพลนะ
ครับ ครับ
ครับ
มันมีเรื่องน่าสนใจอยากจะขอขยายความให้ทราบนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
<coughs> คุณวินคุณแจงครับ
อืม
ค่ะ
บางท่านเนี่ยนะครับ ใช้วิธีอะไรก็แล้วแต่
ครับผม
นะครับขอละถึงวิธีแต่ว่าผลที่ได้รับมาบอกว่าตาบอดสี
อืม
อ่า
นะครับตาบอดสีเนี่ยทหารเขาก็ไม่เอา เพราะว่าทหารเนี่ยก็เป็นราชการอันหนึ่ง
อ่า ใช่ฮะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันร้ายไปกว่านั้นก็คือว่า พอตัวเองเนี่ย พ้นจากการเกณฑ์ทหาร
อืม
ค่ะ
แต่ไปสอบรับราชการ
ครับ
แล้วรับราชการได้ผ่านข้อเขียน แต่ไปถึงตรวจโรคเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะใบสด43เนี่ยมันจะโชว์อยู่
อ่า
อืม
ใช่ไหมครับว่าเอาคุณผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วเอาคุณวิทยานายวิทยาผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วเอาได้สด43แต่ระบุว่า
นะ ครับ ตาบอดสี
ตาบอดสี
โอ้โห
เขาเชิญออกเลยนะครับ
ครับเป็นผลกระทบระยะยาวนะท่าน
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
รอง อ่า
บางทีเนี่ยนะครับที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยอย่างที่คุณแจงคุณวิทยาถามมาบอกว่า
ครับ
มิจฉาชีพไปร่วมมือกันสมมติอย่างนี้นะครับแล้วก็ไประบุมาว่าในสด43เนี่ยตาบอดสี
อ่า
ค่ะ
คือหมายความว่าอย่างที่คุณอิทธิพลบอกจะบอกว่าจะทำตัวเป็น เพศทางเลือกเนี่ยนะฮะคือเป็นสาวประเภทสองก็ไม่ได้เพราะว่าหน้าตาไม่ให้
ครับ อ่า
นะครับเพราะงั้นก็หาทางออกว่าเป็นตาบอดสี
โอ
อ้ืม
ผมขอเรียนเลยนะครับว่าราชการเขาไม่รับตาบอดสีนะครับ
นะเวลา
ค่ะ
ไม่ว่ากระทรวงใด
ที่อนาคตถ้าคุณไปทำงานทางราชการเนี่ยนะฮะท่านรอง
ครับ เนี่ยเสียหายเลยแล้ว
เออ
ซ้ำมิหนำเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
พรรคพวกผมคนหนึ่งตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยนะฮะ ตาบอดสีแต่นั้นเป็นคนตาบอดสีจริงๆได้เป็น
ค่ะ
ไปสอบเข้าเป็นพนักงาน ของธนาคาร
อืม
ค่ะ
ธนาคารไม่รับ
ครับ
เป็นคนเรียนหนังสือเก่งมากฮะอยู่ด้วยกันที่ต่างจังหวัด
อืม
ถามว่าเฮ้ยตาบอดสีทำไมเขาไม่รับ
อ่า
สมัยนั้นก็เกิด question เกิดคำถามถามว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ปรากฏว่างี้ฮะธนาคารเขาตอบตรงไปตรงมาเขาบอกระหว่างแบงค์10สมัยก่อนสีน้ำตาล
อ่
อ่า
กับแบงค์พัน
า
บอก
โอ้มันสีเดียวกันเลย
มัน ใกล้กัน
ใกล้กันมาก
อ่า
นะฮะหรือเดี๋ยวนี้เนี่ยแบงค์50 บาท
ครับ
ค่ะ
กับแบงค์20 บาทเราเห็นสีฟ้ากับสีเขียว
เขียว
ค่ะ
คุณวิทยาขับรถเนี่ย จ่ายเงินค่าทางด่วนเนี่ยหยิบจ่ายผิดไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับ
เออบางใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วถ้าถามว่าถ้าเราตาบอดสีเนี่ยนะฮะ
อืม
รถก็ขับไม่ได้นะครับ
ถูกต้องครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ
โอ้
บางทีท่านไปคือขอเตือนไปเลยว่าไปสมคบกับมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็จัดให้ท่านอย่าง
ค่ะ
ครับ
นี้ครับ
อ๋อ
นะระบุไปเลยว่าท่านตาบอดสีแต่ว่าผลกระทบระยะยาวนะคุณอิทธิพลนะไม่
ครับ
ครับ
คุ้มกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
แหม่นะ
แล้วก็อีกนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
บางครั้งเนี่ยบางคนไปตรวจเลือกในครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
อืม
ระบุว่าเป็นบุคคลในประเภท2หรือว่าประเภทที่3แล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยครับปีถัดมาเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ไปตรวจเลือกอีกเลย
อืม
นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในการที่ระบุว่าเป็น บุคคลซึ่ง อาจจะมีปัญหานะครับไม่สามารถที่จะ เกณฑ์ทหารได้ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะต้องมีการตรวจเลือกเกณฑ์ทหารถึง3ครั้ง
ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อตรวจสอบในปีถัดไปใช่
ความแน่ชัดอะไรอย่างนี้นะฮะ
นะครับและในปีที่4ถึงจะไม่จำเป็นต้องไปตรวจเลือกรับการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แหมวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคุณจาน
ค่ะ
ก็ไม่คุ้มเลยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ในช่วงเวลานี้แหละถือว่าเป็นช่วงเวลาทองนะครับคุณจานนะที่หลายๆมิจฉาชีพกลุ่มต่างๆก็จะแฝงตัวเข้ามาแหละครับอาจจะเป็นเอาท์ซอร์สนะท่านรอง
เออ ค่ะ
เรียกอย่างนั้นเลยไหมฮะเป็นเอาท์ซอร์สเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นคุณแน่ใจมากน้อยแค่ไหนนะครับที่จะเชื่อเขาต้องดูด้วยนะครับดูให้แน่ชัด
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่ชายไทยทุกคนผมเชื่อว่าภาคภูมิใจ
ครับ
อย่างแรกก็คือต้องเกณฑ์ทหาร
ครับ
อย่างที่สองก็คือต้องบวชเรียน
บทเรียน
ไปบวชครับ
ขอให้ได้ครบคุณสมบัตินี้นะครับท่านรองฮะ
ผม เรียนอย่างนี้ครับว่ามันไม่ใช่อย่างเรื่องของการเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นข้อบังคับเพราะเป็นกฎหมาย
ครับ
นะต้องเรียนด้วยว่าในรัฐธรรมนูญของทุกๆประเทศแหละครับในโลกนี้เนี่ยนะฮะคือผู้ชายเนี่ยไปเกณฑ์ทหาร
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับไปเกณฑ์ทหารเกือบทุกประเทศแหละครับ
ฮะ
เพราะเขาถือว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันในทางสรีระด้วยนะฮะเคยคุยกับเพื่อนพวกกันเป็นแพทย์หลายๆคนบอกในวัยขนาดนั้นเนี่ยเป็นวัยซึ่งเขาสมบูรณ์สุดขีด
ครับผม อืม
อืม
นะครับในของความเป็นมนุษย์ผู้ชายเพศชายแล้วก็ถามว่าในสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเราจะกตัญญูต่อปิติภูมิของเรามาตุภูมิของเราคือแผ่นดินพ่อแม่เนี่ยนะครับ
ครับ ก็คือแผ่นดินเราเนี่ยนะครับครับ
ผมคิดว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าชายไทยทุกคนมัน
อืม
ศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชายก็อยู่ตรงนี้
นะครับ
นะครับ
แหมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงคำถามกันคุณจานะมีเริ่มต้นนะครับท่านรองและคุณอิทธิพลครับนะถามมาจากคุณชนชนะนะครับบอกว่าถ้ามีการฟ้องร้องในคดีเช่าซื้อรถยนต์คำถามเนี่ยก็ถามว่าคดีอายุความกี่ปีครับท่านรองฮะคุณอิทธิพลครับ
ครับ
ครับผมในกรณีของการเช่าซื้อรถยนต์นะครับก็จะเป็นการเช่าซื้อสังหาริมทรัพย์
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยกฎหมายกำหนดอายุความเอาไว้นะครับก็คือ2ปี
อืม
นะครับนับจากวันที่ ไม่ได้ชำระค่างวดเช่าซื้อ
ครับผม
นะครับผู้ให้เช่าซื้อก็สามารถฟ้องร้องผู้ที่เช่าซื้อรถไปได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็คือ2 ปี
นี่ก็เป็น
2 ปีฮะ
ใช่ครับ
2 ปีด้วยกันนะคะ
ครับอายุความนะคุณชนชนะครับ
ค่ะเราก็คงต้องกลับมาในเรื่องของการเกณฑ์ทหารกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะทั้งสองท่านค่ะเพราะว่ามีคำถามจากคุณชนะชัยนะคะ
ครับ
ถามมาบอกว่าลูกชายนี้ไม่ได้เรียนรด.แต่ว่าต้องไปรับใบกองเกิน นะก็คงจะถามค่ะว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะไปรับใบกองเกินซึ่งเมื่อวานนี้ทางทนายอิทธิพลก็ได้บอกแล้วนะอยากจะให้ช่วยย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ครับผมก็สำหรับคุณชนะชัยนะครับ
ค่ะ
กรณีนี้นะครับก็ถ้าหากว่าลูกชายนะครับอายุครบ18ปีบริบูรณ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปลงบัญชีทหารกองเกิน
ค่ะ
นะครับก็ไปที่อำเภอที่คุณพ่อมีภูมิลำเนาอยู่นะครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่าลูกชายอายุ19 ปี
อืม
ก็เลยถามว่าถ้าเกินแล้วเนี่ยจะต้องไปเสียค่าปรับหรือว่าจะต้องดำเนินการยังไงคะ
ครับ
ก็ต้องดูสำหรับ เหตุและผลที่ไม่สามารถไป
ค่ะ
ไป
รับไปขึ้นบัญชีได้นะครับ
ปรับไป ไปขึ้นบัญชีได้ต้องดูเหตุผลประกอบไป
ใช่ครับ
โดยปกติเนี่ยนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับคุณแม่ครับ พาลูกชายไปเถอะครับแล้วก็หลานชายเอ้ยไปเถอะครับ นะครับเพราะว่าเราชายไทยอย่างที่คุณวิทยาว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อไปถึงนะครับความสุจริตเนี่ยมันจะเป็นเกราะที่กำบังเรานะครับ
อืม
เราไปแจ้งเลยนะครับว่าเมื่อปีที่แล้วที่เราไม่ได้มาเนี่ยด้วยเหตุผลใด
ครับ
ค่ะ
นะครับเชื่อผมนะครับเพราะว่า กำลังกองทัพนะครับไม่ว่าจะบกเรืออากาศกองทัพไทยเนี่ยเขาต้องการท่าน
ครับ
นะครับก็ทำไปตามกติกาของบ้านเมืองและขณะเดียวกันมันเป็นกติกาของลูกผู้ชาย
ค่ะ
อ่า
เราก็ไปแจ้งเขาว่าเราไม่มาเพราะอะไร
ครับ
อืม
หนึ่งไปทำงานสองเรียนหนังสืออยู่ตอนนี้
ค่ะ
เลิกเรียนแล้วหยุดแล้วพักเรียนแล้วแล้วเราก็มา
อ่า
โทษของมันเนี่ยคือจำคุกไม่เกิน3 เดือน
ครับ
ค่ะ
นะครับปรับก็ไม่เกิน500 บาท
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติที่ผมเห็นมานะครับร้อยละร้อย
ค่ะ
เสียค่าปรับครับ
อ๋
อืม
เสีย
อ
เท่านั้นเองนะครับ
ค่าปรับครับเท่านั้นเองครับ อย่าไปกลัวนะครับแล้วอย่าไปเชื่อคำแอบอ้างเหมือนที่ทั้งสองท่านพูดนะครับ
ครับ อ่า
ค่ะ
ทำภาพซะดูน่ากลัวเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการคุยกับทางคุณวิทยา
เออ
บอกว่าไปเกณฑ์ทหารนี่โอ้โหเขาพาไปทำทารุณกรรม
ครับ
เออ
ไม่มีหรอกครับ
ลำบากมากอะไรอย่างนี้นะ
ไป
ไม่มี
โดดขออภัยนะคุณผู้ฟังนะท่านรองนะไปมีการโดดบ่อ
ครับ
อุจจาระ
อุจจาระ
โอ้
โอ้โห
ผมว่า
กลัวเลยฮะ
เขาคงมีความสุขเล่นกันละมั้งครับ <laughs> หรือไม่งั้นก็ล้อเล่นกันไม่มี
แล้วก็บอกว่าแหมโดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยนะโหดมากๆเลยหลายๆ
ค่ะ
ครับ
คนได้ยินแบบนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะต้องบอกว่า
การลงโทษเนี่ย
อาจารย์เชิดชอเองก็ผ่าน
ครับ
นะการเกณฑ์ทหารมาแล้วก็
โอ้ครับ
เดี๋ยวต้องเล่าประสบการณ์ให้หน่อยท่านรองฮะ
คงจะได้ให้ถ่ายทอดสักนิดนึง
ยินดีครับคืออย่างนี้ครับผมเนี่ยเรียนหนังสือจบปริญญาตรีเสร็จแล้วก็ไปเรียนปริญญาโท
ครับ
นะครับอายุก็ตอนนั้นก็ประมาณสัก23แล้วครับนะ
ครับ
อืม
23แล้วก็เอ๊ะเรียนปริญญาโทก็กำลังเรียนอยู่นะฮะเรียนอยู่ได้1
ครับผม
ปีเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าปริญญาโทก็ต้องเกณฑ์ทหารหมดแหละ
อืม
นะครับตอนนั้นผมไม่ได้เรียนรอดอครบกำหนด
ครับ
ผมจบปริญญาตรีผมก็เอาผมก็ไป คือมีใบผ่อนผันอยู่นะฮะเพราะเรียนหนังสืออยู่ก็ไปอย่างเงี้ยวันที่1
ฮะ
เมษา
ครับ
ผมก็ไปเขาแจ้งเลยเขาก็บอกว่าเนี่ย เมื่อจบปริญญาตรี
อ่า
สมัครเลยเนี่ย6 เดือน
6 เดือน
6 เดือน
ค่ะ
เท่านั้น
เท่านั้น
อืม
แล้วเลือกเหล่าได้ด้วย
ครับ
ครับผมก็บอกว่าเอ้าอย่างนั้นก็สมัครเลย
ครับ
ก็6 เดือนเข้าไปอยู่ในนั้นอยากจะเรียนตรงๆนะฮะก็เป็นนักกีฬานะก็เรียกกีฬาไปอยู่ที่นั่นเพื่อนฝูงเยอะครับ
อ่า อ่า
ก็มีแต่คนแข็งแรงโอ้มีความสุข
มีความสุขเลย โอ้มีแต่เพื่อนนะครับ
แล้วจริงๆนะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะคนอยู่ในสถานะใดก็ตาม
เออ
ค่ะ
ผมคิดว่าช่วงระยะเวลาที่ท่านไปเป็นทหารเนี่ย
ครับ
โหท่านไปเข้าฟิตเนสนี่
อู้เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่น
ครั้งหลายตังค์นะ แต่ออกมาผมรับรองว่าซิกแพคนี่แน่นอนครับ
ครับ
อืม
<laughs> ผมรับรองเลยครับ
แม้ผมเสียดายจับได้ใบดำเลยไม่มีซิกแพคเลยคุณแจน
ค่ะ ก็เลยมีพุงมาแทนนะ
เออนะฮะ พุงเพิ่งมาพุงเพิ่งมาเมื่อครู่นี้เมื่อกี่เดือน
ผมเรียนตรงๆว่าการเป็น
ค่ะ
ครับ
ทหารนะครับ อย่างที่เขามีอะไรฮะมีคลิปที่ทำให้ดูนี่นะฮะ
เออ ครับ
ผมบอกว่าได้อะไรมากกว่าที่คิดเนี่ยจริง
เออ
หนึ่งเนี่ยเราได้ระเบียบวินัย
ค่ะ
ครับ
นะครับและสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นเนี่ยนะครับเราถามว่าจิตใจของเราที่เป็นคนที่เกิดมาในประเทศนี้ในชาตินี้ของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คำถามถามว่าเราจะทดแทนบุญคุณประเทศชาติได้อย่างไร
อืม
อันนี้น่าสนใจนะครับอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเป็นทหารเพราะเราไม่ชอบอาชีพ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องชอบไม่ชอบแต่คำถามมันต้องถามมันเป็นหน้าที่
มันเป็นหน้าที่นะครับท่านรองเหมือนกับกฎหมายที่คนมีสิทธิและมีหน้าที่คุณแจน
ถูกฮะถูกฮะ
อืม
สิทธิที่คุณมีลมหายใจในประเทศนี้เพราะฉะนั้นคุณก็มีหน้าที่จะต้องรับใช้ประเทศนี้
เออ ครับ เพราะฉะนั้นอย่าได้เลี่ยงเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับมีท่านหนึ่งจะถามสายสดท่านรองกับทนายอิทธิพลด้วยนะครับเรื่องของการเกณฑ์ทหารด้วยไปที่คุณประดิษฐ์กันนะครับคุณประดิษฐ์เชิญเลยครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ได้เพราะเหตุใดครับ
อืม เราทำตามกฎระเบียบมาตลอดนะฮะคุณประดิษฐ์คุณประดิษฐ์ครับอืม เอ๊ะไม่น่าจะตกหล่นได้นะท่านรอง
ผมว่าครับ คุณประดิษฐ์ครับ คุณประดิษฐ์ครับผมรบกวนอย่างนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับถ้าเขาได้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับสมมุติว่ามีการสูญหายสมมุตินะครับสมมุติว่ามีการสูญหายก็ไปแจ้งเขาว่าเราไม่ได้รับ นะครับเราเนี่ยไม่ได้เซ็นรับเลยเพราะว่าเอกสารเหล่านี้เนี่ยถ้าได้รับต้องเซ็นรับนะครับ ต้องเซ็นรับทีนี้เมื่อเราไม่ได้เซ็นรับเนี่ยอาจจะเกิดข้อขัดข้อง ก็ต้องทำคำร้องนะครับไปที่หน่วยของเรานะครับที่คุณประดิษฐ์เป็นทหารอยู่นะครับ แล้วก็ไปแจ้งเขาก็บันทึกก็จะมีคำร้องครับไปปรึกษาที่นั่นนะครับและผมเชื่อว่าทางราชการเขาก็จะออกใบแทนให้
อืม
ครับ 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 ครับ
เข้าใจเดี๋ยวเรียนท่านรองครับ
ครับอย่างนี้นะครับคุณประดิษฐ์ครับ
ครับ
ต้องเรียกว่าสิบตรีประดิษฐ์นะครับสิบตรีประดิษฐ์กรุณากลับไปหาผู้บังคับบัญชาของคุณนะครับ ที่ตั้งของคุณนะครับหรือไปที่มณฑลทหารบก ที่จังหวัดลพบุรีนะครับจังหวัดทหารบกลพบุรีที่คุณสังกัดอยู่ แล้วก็ไปร้องที่นั่นนะครับก็แจ้งกับทางสิบเวรหรือแจ้งทางผู้หมวดผู้กองที่นั่นนะครับให้เขารับเรื่องและเดี๋ยวเขาแก้ไขให้ครับ
ลองดูอีกทีหนึ่งคุณประดิษฐ์
นะครับคุณประดิษฐ์ลองอีกครั้งครับ
นะ
อ๋อยศหาย
โอ้ยศหายไม่ได้หรอกครับยศเป็นยศพระราชทานครับหายไม่ได้หรอกครับ
นั่นสิ นะคุณประดิษฐ์
นะครับคุณประดิษฐ์ไปลองดูอีกครั้งนะครับ
นะถ้ายังไงคืบหน้าให้เราได้ทราบกันนะครับคุณประดิษฐ์ครับ นะสิบตรีประดิษฐ์ขอบคุณมากครับสิบตรีครับ ต้องรีบ
ผู้หมู่
เลย
ผู้หมู่
นะฮะ
ค่ะ
มันตกหล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ท่านรอง
อืม
แต่ว่าอาจจะมีบ้างนะคุณการเพราะว่าแหมข้อมูลนะคนที่รับราชการทหารนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านรองแล้วก็คุณอิทธิพลฮะ
ค่ะ
มีอีกท่านหนึ่งนะครับก่อนจะเบรกนะครับคุณบุญเพ็งนี่เรียนถามเข้ามาว่าขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดกลับรถใต้สะพานนะรู้สึกว่าจะเป็นสะพานวงแหวนด้วยนะครับนะแล้วปรากฏว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะจับในข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับรับใบสั่งมาตามปกตินะครับท่านรองนะแต่ว่าสงสัยก็คือว่าเป็นด่านที่นะมีเจ้าหน้าที่นะ2
ครับ
คนครับนะเขาบอกยศมาละเอียดเลยนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยอยากจะเรียนถามนะว่าถูกต้องไหมตามกฎหมายเนี่ยครับ การตั้งด่านเนี่ยครับท่านรอง
เรื่องของการตั้งด่านเนี่ยนะครับ ผมมองอย่างนี้ก่อนครับข้อที่หนึ่ง เราเนี่ยกำลังกระทำผิดกฎหมายอยู่นะครับ
ครับ
เพราะเราไม่สวมหมวกนิรภัย
อืม
เพราะฉะนั้นขอคุยกันอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเราเองเนี่ยเรากำลังรณรงค์เพื่อที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับได้รักษาตัวเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
การสวมหมวกนิรภัยเนี่ยไม่ทำให้คนอื่นได้ประโยชน์เลยนะครับ
อืม
คุณได้ประโยชน์เป็นคนแรก
ครับ
นะครับสังคมเนี่ยจะได้รับประโยชน์เป็นคนที่สองเป็นส่วนที่สองเพราะว่าการที่คุณมีปัญหาหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ยยาที่จะไว้รักษาคนอื่นนะครับ
ฮะ
จะต้องมาใช้กับคุณซึ่งมันไม่สมควรจะต้องได้ใช้
อืม
นะครับเพราะคุณไม่สวมหมวกนิรภัยขออนุญาตตอบตรงนี้ก่อนทีนี้ถามว่าการตั้งด่านเนี่ยจะใช่หรือไม่ใช่เนี่ยผมเป็นทนายความครับ <laughs> ไม่ทราบได้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่อย่างนี้ก่อนนะครับจะขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับคุณต้องสวมหมวกนิรภัยแล้วเรื่องของเจ้าหน้าที่ถ้าจะถูกหรือจะผิดเนี่ยคือเขาจับคุณนะครับหรือว่าเขาออกเอกสารของทางราชการคือใบสั่งเนี่ยนะครับคุณดูได้ครับว่ามันถูกหรือไม่ถูกถ้าเรามีข้อพิรุธสงสัยว่าไม่ใช่แจ้งความเลยครับดำเนินคดีกับเขาครับ
นะ อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับท่านรองครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับเวลาก็ไล่หลังมาแล้วแต่ว่าช่วงหน้ามีคุณณัฐชัยเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่กับ 91 รู้ทันรู้ผ่านสักครู่ครับ
ฝากถามด้วยนะคะ
ช่วงท้ายแหมเวลาไล่หลังมาแล้วเดี๋ยวคุณณัฐชัยคงต้องติดตามพรุ่งนี้ต่อนะครับท่านรองเชิดชอทิ้งท้ายในช่วงนี้ครับท่านรองครับ
ต้องให้ทาง ทนายที่เป็นทหารครับ
นะครับก็ยืนยันถึง กำหนดของการเกณฑ์ทหารที่ใกล้เข้ามานะครับตรงนี้ก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกณฑ์ทหารนะครับเป็นหน้าที่ของชายไทยทุกคนนะครับและไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเหลือได้ นะครับก็เป็นหน้าที่ที่ต้องตรวจเข้าเลือกเกณฑ์ทหารนะครับหากกลุ่มมิจฉาชีพใดนะครับถ้าพบก็มีโทษไม่เกิน3ปีนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เข้ารับราชการทหารนะครับเข้าการตรวจการเลือกครับ
ชัดเจนมาก ชัดเจนมากไม่มีใครช่วยเหลือได้ถ้าคุณไม่คิดจะช่วยตัวเองนะคุณจาน
อืม
ผมว่าอยากสรุปสั้นๆเรื่องทหารนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ผมเป็นเด็กชายตัวน้อยๆแล้วแม่ก็สอนให้ท่อง พยัญชนะไทยนะฮะพอถึงทอทหารเนี่ยพวกเราจะรู้สึกดีใจกันมากนะว่าผู้ชายได้เป็นทหารนะฮะว่าเราทอทหารนะฮะทอทหารอดทน
นะภูมิใจนะท่านรอง อดทน ครับ
คราวนี้ก็ได้พิสูจน์กันแล้วครับว่าท่านจะอดทนได้จริงไหมผมเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าครั้งหนึ่งผมก็เคยผ่านการรับราชการทหารมาและผมคิดว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของชายไทยทุกคนนะครับขอเชิญชวนครับท่านที่มีสิทธิ์กรุณาไปใช้สิทธิ์ของท่านเสียด้วยการไปเกณฑ์ทหารครับ
อืม
ขอบพระคุณมากๆวันนี้ครบถ้วนนะครับขอบพระคุณท่านรองเจ้าจอและทนายอิทธิพลด้วยนะครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
และนี่คือ 91รู้ทันรู้ทางติดตามกันต่อพรุ่งนี้ครับ
ขอบคุณครับ